แม่มาคักแต่
มันก็สิโหดแต่
ให้ว่างวดนี้เป็นงวดพิเศษเนาะพอเนาะ
บนล่าง ที่เสียให้ซื่อๆให้คนงึดเดี๋ยวนี้
ครับ
เดี๋ยวนี้คนงึดเท่าซื่อๆนี่
ครับผม
ห่วย <laughs> มันคือขี้คุยแต่ว่า ก็ยังอ๋อเป็นหยังล่ะ
หาแนวนี้ไปกันพอไม่ค่อยดังฟังชัด
ไม่นะครับ ไม่ครับ
งวดนี้เสียคนงึด นะ เรื่องนี้บ่เรื่องน้ำผู้ใดเรียกคำนวณเรียก
ครับเป็นเลขคำนวณเนาะพอเนาะ
บ้า46 47งวดแล้วมันบ่ถึงว่าอีกแล้วมันรู้ไปที่
ครับ
เมื่อเราสิขายหน้าซะก็บ่ฮู้
<laughs> เออว่า
แต่ว่าก็บอกตัวเด่นให้อยู่ดอก
เออ
ตัวเด่นมีอยู่
ครับผม
ตัวเด่นมี
มัน
บ่ขายหน้าดอก
ก็ธรรมดาละพอเอ้ยแต่ว่า งวด
คนเฮ็ดได้คือจังซี่บ่ล่ะเหรอ
บ่ล่ะครับ
ติ
เต็มหน้ากระดาษพุ่นแล้ว
บ่เว้ยเนาะ งึด งวดนี้เสียแต่คนงึดเด้อ
ครับ
บ่งึดก็ต้องได้งึดกันนะ
ต้องเงิน
เรียกไม่มาด้วยกัน6ตัวไม่ออกด้วยกัน
หกตัวไม่ออกใส่กันเลย
บ่มันนั่นหลับจับหั่น
อืม
นั่นฟังหมู่เหรียญนี่หั่น
ครับผม แต่ว่าจ้อมือนี่ค่อยสีนั่นเนาะ
ฮะ
จ้อมือนี่
จังมาถามอีก
จ้อมาถามอีก
มางวดหลังบ่ต้องเงินใหม่
สิหาตัวเด่นเลย
มาถามซื่อมันแม่นอีหลีบ่ว่าซั่น
เอาเขาฝากมากกับเจียวมาให้คือเก่าหั่นล่ะ
ฝากมากครับพ่อตา
เจ้
เขาฝากมากกับเจียวมาให้คือเก่าล่ะ
งวดนี้มันเจ๋งคักพุ่นเนาะงวดมันหั่น
เออ
งวดก่อนนี่ก็เจ๋งคือกันนี่งวดก่อนนี่บ่เฮาบ่บอกตัวซื่อ
ครับ
บอกอีหลาน้อยไป
ครับ
เรียก6ตัว7ตัวบ่ออกด้วยกัน
ครับ
นี่เด้บอกอีหลาน้อยไปงวดก่อนนี่เด้
ครับ อืม
นี่เด้นี่เด้เห็นบ่เด่น3มันตัวเดียว
ครับ ครับ
กับ5นี่นี่
ครับ
งวดก่อน
อืม
บ่บอกตัวงวดว่าหั่นนี่เด้
เล่นสามกับห้า อืมอืม
งวด
ครับ
717เห็นบ่นี่เบิ่งดูนี่
อืม
บอกอีหลางนางน้อยมันบอกนี่
ครับ
เล่น3มันตัวเดียวถือเปี้ยมันบ่ทันมาอยู่นี่งวดนี่
อืมเดี๋ยวเขาก็มาดอก
มันสิมาอยู่ นั่นเห็นบ่
ครับ อ๋อแม่นนี่ดี
เลข9ตัวไปออกใส่กัน เนี่ย
อืม
เห็นบ่
ครับ
นี่นางน้อยบ่เอา เขาให้ตัวงวดต้องหันนี่เด้
ครับ
ข้างๆเห็นบ่นี่
อืม
ถือเปี้ยบ่
ถึกเป๊ะแล้วเนาะ
นี่
เด่น37จ้อยแหม
นั่นเห็นบ่งวดต้องหันให้หล่าไปบ่รู้บ่ให้ออกใส่กัน
เนาะ ครับ
แล้วถามว่ากันเนาะหาพ่อใหญ่บ่ด้วยกันสิงึดบ่นี่เด้นี่เด้
เออ
มันออกให้นี่มันมาเอาอยู่นั่นหน่อย
ครับ
บ่ให้ฟอกตัว งวดนี้คือกัน เลข6ตัวบ่ออกใส่กันงึดบ่ ฮะเอาไปมัน ฮะให้เก่งบัดนี้ ห่วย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 พี่คุยแล้วตัวพ่อใหญ่ก็สิว่า
<laughs> เอาเมจิกให้อีพ่อให้เราเขียน
เขียนมา
เอาบ่มีแนวเขียนใส่บ่ล่ะ โอ้บ่ได้เอากระดาษเล่าของข่อยไง
บ่กระดาษพุ่นไหม
บ่
อันนี้ ที่เขียนให้
อืม
ก็ได้คือเก่าแหละ
เขียนหน้าอื่นก็ได้ครับ
เขียน ให้ตามสูตร
อ๋อนี่ว่าค่อยตัวใหญ่ดีครับ
ตัวใหญ่
อันนี้ล่ะ
สิเฮ็ดไว้สิเฮ็ดไว้คนงึดหมดนี่
เดี๋ยวสิลอกเอาดอกพอเดี๋ยวสิลอกเลยอธิบายให้ FC ดอกที่พ่อเขียนตามสบายรถจังไดก็ได้
เอาเลยครับ
อันนี้บ่เอานี่เนาะ
หน้าได้ก็ได้
ครับ
เอาหน้าไม้ก็ได้ครับพ่อตา
เอาหน้าไม่หน้าเออไหนเออนี่ล่ะเขียนรถบัตรพอ
ผม ได้ครับได้เลย
นี่คือสิปวดทีเดียวแต่ว่าเฮ็ดให้คนเงินก่อน
ครับ
บ่เงินก็สิได้เงินเด้ครับ
ไม่เรียกออกด้วยกัน
ก็หกตัวบอกว่า
ไม่มาด้วยกัน ไม่มาด้วยกัน
หกตัวว่าให้มาด้วยกันเลย
1 2 3 4 6ไม่มาด้วยกัน
ครับ
สาธุเด้อ คุณพระพุทธพระเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณบิดามันดาผู้กาเฮเรียกคุณไปขอให้มันออกแม่นแม่นเห็นบ่ว่าที่ตบก็แหลกตบก็เลยวันนี้ก็ตบก็แหลก กันรักเรียกตบก็แหลก เฮ็ดลวดว่าจะ
อืม
เดี๋ยวคนที่ได้ยินคนที่ล็อก ล็อกก็แหลกเมื่อเขา เพิ่น ล็อกรถมันเป็นหนายพูดมัน
ครับ
นี่ละลักมันนั่นแหละอันนี้ลักเลยเด้อมันเนี่ยฟังมึงลักเด้อ้
อืม โอ ครู่อีพอดีดีตอนเนาะครูบาอาจารย์น่ะดีดีว่ะ
ฮะ ดีโอ้มันธรรมดาเด้
งวดก่อนผมมาไทยอีพอได้ท่องคาถายกมือใส่หัวอยู่เนาะ นี่ล่ะครูบาอาจารย์ดี
จำเป็นพระอรหันต์เด้ซุมื้อนี้
ครับ
เห็นเรียกกระจาโลด
อืม
มันช่างเป็นบ่เกิดมา บอกจะได้เรื่องตัวนั้นออกมามันก็ออกอีดีแม่ก็สิเงินเจ้าของ คนเงินกับเงินต้องกันหมดขีบเราซุมื้อนี้
ท่านกินข้าวไปแล้วพ่อ
โอ้ยปี4 โมง 5 โมงยังกินเขาเฮ็ดไว้แล้วทั้งบ่กินบ่พอบ่กินง่ายตัว
อืม
พอก็ไปนึงเสียก็ไปสวนกันมายังเฮ็ดนี่น้ำมันนี่เสียอย่างนี้มาป้ายังสิดอกปลูกก็ไม่ก็ได้มีแต่เฮาเฮ็ดนี่
อืม
พอคงไม้เบิดเต็มพุ่นล่ะเฮ็ดสวนพุ่นหลังบ้านไปเฮ็ด บักเตี้ยบักเกียเกียปลาร้ามื้อนี้เฮาปลูกไว้พุ่น
อืม
เขาเก็บมากินหนึ่งหน่อยมันเขาอีตอกอีตูเต้
กินที่
ตัวนี้ออกได้ล่ะเอ้ย พุทธกะโมละเปปุนังธรรมะกะโมละเปนังโอมละหกก็หกก็เสียสองตัวได้ละหกก็หกก็เสียสองตัว พระคุณเจ้าอยู่เหนือหัวเด้ออย่าเสียผู้ใดเด้ออย่าเสียผู้ใดเนี่ย คิดได้จะบ่ได้เป็นเสียผู้ใดคิดเสียจะบ่เป็นประโยชน์ผู้ใดคิดได้จะเห็นไปที่อ่าน ผู้ใดคิดการจะไม่ได้ผ่านพบเลยนะ
อืม
นะโมนะอะ นะโมมะอาอุนะโมมะอุ พุทธังนิมิตตังธัมมังนิมิตตังสังฆนิมิตตังเปิ้นเงินใหม่คิวเรื่องว่านี่บ่คิวบ่ได้ไม่หนีบหำนี่ ระวังเด้อ เสื้อกว่ามาแล้วเนาะ
ครับ
40 50งวด60งวดก็ ผ่านมาแล้วผิดแค่งวดเดียว
อืม
เราออกมาบ่ใช่ผิดเจ้าเถีย เที่ยวให้งวดนี้ ช่วงนี้นอนนำกันเด้อบ่ให้ออก
ครับ
นอนนำกันเดี๋ยวจะหาคู่ให้เอาละบัดนี้
ครับ
แต่เบิ่งด้วยบัดนี้
เอาตัวเด่นแขนๆเลยบอกว่า
เนี่ยขึ้นแขน บอกง่ายเลยเนาะ
ครับเอาบักง่ายเลย
เรียกมันสิมางวดนี้ยังสี่งวดที่มา150 6โอ้ย ไม่ยืดหน่อยเถอะ เอาจอคือจังเงินปนพอเฉากับ เป็นเรื่องเพื่อนกัน เฮ้ย ปวดจะไป นี่มันจะมาหัวจะมา
อ๋อ
ว่าสิมาน้ำกัน
มีสี่ตัวเท่านั้นแม่นบ่ครับ
โอ้งวดนี้เด็ดเป็นพิเศษ
โอ้ว่าหกตัวบ่ให้มานำกันให้มาสี่ตัวเท่านี้
เดี๋ยวเราสิเขียนตรงว่ามาน้ำกันให้นำ
ที่เขียนจะมาเนาะ มันก็มีครูของมันอยู่
ครับ
ฟังเด้อบ่านี่ พวกเจ้าที่งึดก่อนงวดนี่ล่ะ
ครับผม
ครับ
มีคนเฮ็ดได้จริงสิบ่ประเทศไทย งวดนี้เลยลงต่ำ ต่ำเสียนายก็มีปีม่วงหาปีน้อยจังซี่
ให้แม่นบอกม่วงน่ะ
<laughs> ก็ไปหาเจ้าหมดแล้วงวดนี้หากินต่ำเด้อ
ครับ
งวดที่มานี่ เพิ่นสิเอาสิมาออกให้คนเบิ่ง
ครับ
รัฐบาล ไปแล้วมานี่
ครับ
ยินบ่
ครับ
เบิ่งเอางวดที่มาเด้
ครับ
แต่ว่าเรียกบ่มานำกันบัดนี้เดี๋ยวบัดนี้
ไป โอ้ให้ว่างวดนี้นี่ มาสี่ตัวเท่านั้นที่งวดนี้เนาะ
เดี๋ยวสิบอกตัวเด่นให้
ครับ
ยังบ่ทันตัวใดสิบอกบ่ทันจุดไหน
ครับ
นะ นี่
โอ้
<laughs> ไปที่หมอนี่ วันนี้ไปที่ได้งวดนี้
งวดนี้เป็นสี่
ไปที่
อืม ว้ยคือจุดไล่อยู่
ฮะ
หนึ่งกับหาเด่นแหละ
หนึ่งกับห้านี่เนาะครับ
หนึ่งกับหาเด่นแหละ
น่ะ
ตัวรองก็คือ0กับ6ล่ะ เนาะ แม่นบ่พอ บัดนี้จับคู่นี่บัดนี้พอ
สิจับกูให้
บัดนี้พ่อสิจับคู่ให้
จับกู
ว่าตัวใดเป็นเด่นเป็นรองเดี๋ยวผมสิขออนุญาตลอกอีกที่หนึ่งแล้วก็เฮ็ดงามๆให้พ่อพี่น้องเบิ่งแล้วก็สิอธิบายฟังท้ายคลิปเด้อ
วันนี้
หนึ่งหลายจุดบัดนี้ครับ
แล้วเบิ่งเอาบัดนี้ เอาพี่น้อง เดี๋ยวคุณจะเรียกดับบ่
อยากรู้อยู่ครับ
จี
อ๋อดับเก้า
เลขวันนี้ดับเก้าเลยมั้งเนาะอีพอดับเก้าแล้วว่ะ
นี่ตัวนี้แม่
ครับ
นี่ชื่อจะเรียกเนาะ จะหาครูเทศที่ดีมันมีทางพี่เนาะ อ้าวก็ลากไปเสียบ่ได้ดอกนะ
ครับ
ปาดหยุดบ่
ครับ
กล้าเฮ็ดอยู่บ่มันเสีย กล้าไปเลยก็รัฐบาลอยู่
ที่มาจับใส่กันนี่เขียน
กับหา
เขาสิเขียนใดนี่13สิบ่คือ31 31
พี่เปียเปียครูมัน
เขียน31เนาะ
หนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่งนี่
ครับ
โยงส่วนหลาย จุดไปใส่กัน
31กับ53สิบ่ บ่พอ
53นี่ ถูก เอาไป
อีหยังอีกบัด
ไล่ไปทำไมซุ่มจุดไหน
ห้าสอง ว่าห้าสามห้าสอง
52นี่หมดแม่นบ่
สองได้
นั่นเท่านั้น
52
มันก็หน่อยแท้ ยังอีกบ่นี่ ที่จุดไว้มันขามมาหากัน
อืม บัดนี้ก็
54 54ก็ได้ครับ54 58
54บ่
54
54
58
แต่ได้ขอไปขอหอยนะเขาเรียกแปดขอหอย
58จะเอาเถอะ
ตัวกันไว้สิแล้วครับเอากันไว้
ขอหอย แล้วเท่านั้นแม่ เอายังอีกล่ะ
58 18
บัดนี้ก็
กัน
หนึ่งนี่สิเอามาใส่หยัง15มานำกันบ่พออยู่ในวงนี่มานำกันได้บ่15ได้เนาะ
หนึ่งหาได้ หนึ่งหาได้
ก็มี15
เนี่ยโอ้ยเรียกขึ้นหน่อยเถอะ แต่อยากหัวหาคุ้มเรียกว่าวันออกใส่จำบักหลายเนาะเราที่นอนเอเรียน้ำกัน
15แล้วก็12บ่
มีอันตรายทั้งนั้นเลขซุมนี้บ่หลายตัวซ้ำนี่แหละ
12 14ซั่นตัวเนาะ
นั่น14บ่ได้
14บ่ได้บ่พ่อ
เขาป้าน้ำกันแล้วเขาไม่ให้ออกเสียกัน
บ่ โอ้
14ไม่ได้ นะ14ไม่ได้เพราะว่าเลขหลักหน่วยสิบนี่มีกันเหมือนกันเลขเขาหลักหน่วยสิบเขาเฮ็ดเป็น
อืม
หลักหน่วยสิบเขาให้ออกหลักร้อยเขาเฮ็ดได้หน่วยสิบเฮ็ดได้เลข
อืม
ซื้อบ่ต้องกลับก็ได้ นี่คือประมาทเรื่องกันซื้อบ่กลับ <laughs> มันนำมาแล้วเดี๋ยวจะได้หาพันเลยบ่ได้
ตัวนี้
นั่น
หลักหน่วยเนาะหลักหน่วยมี0 4 1 7 5
หลักสิบ 6532
6532
หลักหน่วยหลักสิบ
มันสิสลับได้ง่ายขึ้น
หลักหน่วยนี่คืออยู่ท้ายหมู่เด้อ
แม่นครับ
หลักสิบคือเป็นตัวนั่นไปเอาตั้งหลักสิบไปไว้ก็ว่าไปใช้มัน
โอ้คันอีพ่อให้ชัดเจนจังซี่มันสิสลับง่ายนะ
จะรับง่ายบ่ต้องไปซื้อกลับเลขมันสิหลายตัวบ่ต้องไปกลับเลขก็ได้
ครับ ครับผม ครับ ครับ
เอา
6532เนาะ
หลักหน่วยหลักสิบบัดนี้บอกพร้อมกันนี่แหละ
ครับ คันนี้พ่อบอกที่มันสิได้ไปซับง่ายนะพ่อ
นั่น
มันสิได้ไปซับง่ายเพราะว่าลางเที่ยนี่พ่อให้ไปเลี้ยงเอาดอกคัน
เบิ่งเด้อบัดนี้ไปบอกเพิ่นหลักหน่วยแล้วก็มาหลักสิบไม่มาพร้อม
ครับ ครับผม
เอาอยู่บ่หลักร้อย ว่าย่อฮอดปุ่นตัวเอง
โอ้ยบ่หลักร้อยบ่เป็นหยังดอก
มันจะปวดเหลือเกิน
หรือสิเอาไว้จักหน่อยบ่
เอาไว้ก็ได้
บ่เอาดอกบ่ต้องให้หลักร้อย
บ่ครับ
คันมีให้ก็ดีแล้วครับ
เหรอให้กันมีอยู่บ่ให้จักให้
เอาบ่เป็นหยังเราให้สองตัว
เอาสองตัวนี้พอแล้ว
สองตัวถึงนี่ก็บ่ธรรมดาเด้เนาะพ่อ
ป้าคิดโอ้เดี๋ยวเงินแสนเงินล้านพุ่นแล้ว
ครับ
สิว่าจังได๋บัด เนาะ ถูกต้อง
ครับ
รับประกัน200 ล้าน
เปอร์เซ็นต์
ออกแน่นอน
ครับผม
เรียกลงต่ำเด้อเรียกลงต่ำ
เลขลงต่ำเนาะพ่อเนาะ
ลงต่ำคันมันหาเก็บมองปิดเลาะทางกินนี่บ่บ่ต้องก็หมิ่นที่เรียกลงต่ำห้วย
อืม ครับ คันเลขลงต่ำคันเฮาจับคู่แล้วตัวใดมันแต้มสูงเกินไปเฮาก็บ่ซื้อเนาะเฮาก็ซื้อแต่สู้มันต่ำ
ไม่ได้บอกเพิ่นเรียกลงต่ำ เอาตรงต่ำ
ครับ
โอ้ยฟังแต่ว่าสามคนมึงมันต่ำมือบ่ต่ำเนาะ
อืม ครับ
โอ้ยตายตาย มันก็ต่ำไปนี่ตัวเนาะ
ครับ
พูดมันสูงเก้ากับแปดพูดมันสูง
ครับ ว่าเพิ่นมันต่ำแท้ๆนี่ก็ตั้งแต่10แต้มลงมา <laughs> เนาะพ่อ
เขาตัวนั้นติ
เออกันเลย11ไปเจ้ามือกิน
นะครับเด้อตัวเลขแนวทางของ พ่อตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ พ่อตาทองสุขเน้นอยู่ที่53นะครับ เพิ่นว่าเลขมาต่ำนะครับ มาต่ำก็คือ53 51 31อยู่ประมาณนี้นะครับตัดสินใจเอาเด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับมักชอบตัวใดก็ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ซึ่งพ่อตาทองสุขเพิ่นก็เน้นอยู่ที่53 31 51 15อยู่ประมาณนี้นะครับ เอาสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ ก็ ที่นี่พิจารณาเอาครับ FC ทุกท่านครับ เอาอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะได้รับคลิปเด็ดๆช็อตดีๆจากทางช่องทองใสพารวยนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม